นะทีนี้เรามาทำข้อสอบทำข้อสอบความรับผิดทางละเมิดข้อสอบความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่เนาะข้อหนึ่งข้อใดคือชื่อพระราชบัญญัติที่ถูกต้องพระราชบัญญัตินี้ชื่อว่าพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ของรัฐพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าข้อสองพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าบังคับใช้ในวันที่เท่าใดบังคับใช้ในวันที่สิบห้าพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าข้อสามเจ้าหน้าที่ตามข้อใดที่ต้องรับผิดทางละเมิดหากตนเองได้กระทำคำว่าเจ้าหน้าที่ผมบอกแล้วนะเจ้าหน้าที่มันจะหมายถึงข้าราชการพนักงานลูกจ้างแล้วก็รวมถึงคณะกรรมการต่างๆด้วยที่อยู่ในรูปของคณะกรรมการและหรือว่าอยู่ในฐานะอื่นใดที่ไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานของรัฐเนี่ยนะฮะเพราะนั้นข้อนี้ถูกทุกข้อเนาะอย่างยกตัวอย่างไปเช่นคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่นะข้อใดเป็นหน่วยงานของรัฐตามพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่หน่วยงานของรัฐกระทรวงทบวงกรมก็ใช่ราชการส่วนภูมิภาคก็ใช่ราชการส่วนท้องถิ่นก็ใช่ถูกทุกข้อนะฮะข้อห้านายสมชายเจ้าหน้าที่ของรัฐตำแหน่งพนักงานขับรถสังกัดหน่วยงานรัฐแห่งหนึ่งได้รับมอบหมายให้ขับรถพาเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานไปปฏิบัติงานต่างจังหวัดระหว่างทางรถยนต์ของทางราชการที่นายสมชายขับมาไม่สามารถบังคับได้และเบรกไม่อยู่ทำให้ไปชนกับรถเข็นขายผลไม้ของแม่ค้าข้างทางได้รับความเสียหายผู้เสียหายต้องฟ้องต่อใครอันนี้ฟ้องต่อหน่วยงานของรัฐนะครับเพราะว่าเขาเป็นพนักงานขับรถไปปฏิบัติงานนะไปปฏิบัติงานยังต่างจังหวัดก็คือปฏิบัติหน้าที่ราชการเนาะก็หน่วยงานของรัฐนะครับข้อหกถ้าการละเมิดเกิดจากเจ้าหน้าที่ซึ่งไม่ได้สังกัดหน่วยงานของรัฐแห่งใดหน่วยงานใดต้องรับผิดชอบนะอันนี้ก็อธิบายไปแล้วนะครับก็คือกระทรวงการคลังนะครับกระทรวงการคลังข้อเจ็ดนายดนัยเจ้าหน้าที่ของรัฐวันหยุดราชการได้พาครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัดเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐวันหยุดราชการพาครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัดใช่ไหมระหว่างทางรถยนต์ส่วนตัวของนายดนัยขับมาไม่สามารถบังคับได้และเบรกไม่อยู่ทำให้ไปชนกับรถเข็นขายผลไม้ของแม่ค้าข้างทางได้รับความเสียหายผู้เสียหายต้องฟ้องต่อใครอ๋อข้อนี้ก็ง่ายนะครับก็คือเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปส่วนตัวนะครับเขาไปเที่ยวส่วนตัวถึงแม้จะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ตามเนาะข้อแปดถ้าศาลพิพากษายกฟ้องเพราะเหตุที่หน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ที่ถูกฟ้องมิใช่เป็นผู้ต้องรับผิดให้ขยายอายุความฟ้องร้องผู้ที่ต้องรับผิดได้ตามระยะเวลาในข้อใดนับตั้งแต่ที่คำพิพากษานั้นถึงที่สุดอ่าก็ไม่ยากครับหกเดือนนะครับหกเดือนขยายได้หกเดือนข้อเก้าหน่วยงานของรัฐต้องรับผิดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้เสียหายเพื่อการละเมิดของเจ้าหน้าที่นะอันนี้หน่วยงานของรัฐชดใช้ค่าสินไหมทดแทนผู้เสียหายในกรณีที่เจ้าหน้าที่นั้นไปทำการละเมิดให้หน่วยงานของรัฐมีสิทธิ์เรียกให้เจ้าหน้าที่ผู้ที่กระทำการละเมิดมาชดใช้ค่าสินไหมทดแทนดังกล่าวแก่หน่วยงานของรัฐได้ในกรณีใดได้บ้างเรียกคืนได้ทุกกรณีเพราะเป็นเงินของรัฐอันนี้ไม่ใช่ขอไข่เจ้าหน้าที่ได้กระทำการโดยความจงใจอ่าอันนี้ชัวร์ได้เลยเจ้าหน้าที่ได้กระทำการโดยความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงอันนี้โอเคเพราะนั้นงองูเนาะถูกทั้งขอไข่และคอควายข้อสิบในกรณีที่การละเมิดเกิดจากเจ้าหน้าที่หลายคนนะมิให้นำหลักเรื่องใดของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาบังคับโอ้ข้อนี้ก็โอเคลูกหนี้ร่วมเนาะลูกหนี้ร่วมข้อสอบออกบ่อยนะครับสิบเอ็ดถ้าหน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ได้ใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้เสียหายแล้วเนี่ยแล้วสิทธิ์ที่จะเรียกให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมาชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ตนได้เนี่ยให้มีกำหนดอายุความกี่ปีก็คือหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีอายุความหนึ่งปีสิบสองกรณีที่เจ้าหน้าที่เป็นผู้กระทำการละเมิดต่อหน่วยงานของรัฐอันนี้เจ้าหน้าที่ทำการละเมิดต่อหน่วยงานของรัฐอาจจะไปยักยอกทรัพย์อาจจะไปทำอะไรในหน่วยงานของรัฐเกิดความเสียหายอะไรอย่างนี้เนาะถ้ามิใช่เป็นการกระทำในการปฏิบัติหน้าที่ให้ดำเนินการตามกฎหมายใดก็ง่ายเลยนะครับก็คือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ข้อสิบสามเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้กระทำการละเมิดต่อหน่วยงานของรัฐไม่ว่าจะกระทำในขณะขณะปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ก็ตามสิทธิ์เรียกร้องค่าสินไหมทดแทนจากเจ้าหน้าที่กำหนดอายุความกี่ปีก็คือสองปีเจ้าหน้าที่เป็นผู้กระทำการละเมิดต่อหน่วยงานของรัฐไม่ว่าจะกระทำในขณะปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ก็ตามสิทธิ์เรียกร้องค่าสินไหมทดแทนจากเจ้าหน้าที่กำหนดอายุความกี่ปีสองปีนะครับสิบสี่ในกรณีที่ผู้เสียหายเห็นว่าหน่วยงานของรัฐต้องรับผิดผู้เสียหายจะยื่นคำขอต่อหน่วยงานของรัฐให้พิจารณาชดใช้ค่าสินไหมทดแทนสำหรับความเสียหายที่เกิดแก่ตนก็ได้โดยให้ฟ้องคดีต่อศาลปกครองภายในกี่วันข้อนี้ก็ง่ายครับเก้าสิบวันจำไว้ว่าศาลปกครองเก้าสิบวันนะครับถ้ามีมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับศาลปกครองเนี่ยฟ้องกี่วันกี่วันเนี่ยจำเลยเก้าสิบวันข้อสิบห้าใครเป็นผู้รักษาการตามพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ข้อนี้ก็ง่ายก็คือนายกรัฐมนตรีโอเคนะครับประมาณนี้นะครับข้อสอบ
ของ